เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุงแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ติดตามชมข่าวข่าวรอบๆลีกรวมไปถึงประเด็นเด็ดๆที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวาน แต่ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เรามาเริ่มกันที่ชัยชนะที่ยอดเยี่ยมนะครับของ Golden State Warriors ในการเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอันดับ 2 อย่าง Phoenix Suns ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาเพิ่งเจอกับทีม Utah Jazz ครับทีมอันดับ 1 ของลีก และก็ทีมอันดับ 1 ของฝั่งตะวันตก มาต่อกันด้วยทีมอันดับ 2 อย่าง Phoenix Suns กันต่อเลยครับ เรียกว่าเหนื่อยมากๆ โดยเฉพาะ Stephen Curry เนี่ยอาจจะมีผลก็เป็นได้นะครับ เพราะการยิงของเขาเมื่อวานนี้เนี่ยทำให้พวกเรารู้ครับว่าเขาก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งครับเมื่อวานยิง 3 คะแนนไป 11 ลูกเข้าแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับแต่ไม่เป็นไรครับเมื่อวานนี้พวกเขาได้ความร้อนแรงของแอนดรูว์วิกกินส์ครับโอ้โหเมื่อวานกด field goal ระดับ 70% เลยนะครับเรียกว่าโกยแต้มทำหน้าที่แทนสเตฟเฟนเคอรีได้เป็นอย่างดี ประกอบกับการทำ triple double ครับของเดรมอนกรีนทำให้สุดท้าย Golden State Warriors สามารถยื้อเอาชนะ Phoenix Suns ไปได้อย่างยอดเยี่ยมประทับใจแฟนๆในสนามประทับใจแฟนๆทั่วโลกเลยเดรมอนกรีนเนี่ยหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับเขาให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยในช่วง 2-3 เดือนก่อนหน้านี้เนี่ยในวันที่สเตฟเฟนเคอรียิง 3 คะแนนไม่ดีมีเกมที่ไม่ค่อยร้อนแรงเนี่ยสงสัยทีมของเขาเนี่ยจะต้องโดนถล่มระดับ 20 แต้มแน่นอน แต่เมื่อวานนี้ครับเป็นการแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาต่างๆของคนในทีมครับโดยเฉพาะแอนดรูว์วิกกินส์จังหวะยากๆจังหวะที่ต้องการแต้มเนี่ยเขาทำหน้าที่แทนได้เป็นอย่างดี การทำ triple double เมื่อวานของเดรมอนกรีนครับถือว่าเป็นครั้งที่ 6 ของตัวเขาเองในฤดูกาลนี้ และในภาพรวมทั้งหมดถือว่าเป็นครั้งที่ 30 นะครับในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาเองกับทีม Golden State Warriors ทีมเดียวเท่านั้น และในยามที่เดรมอนกรีนนะครับสามารถทำ triple double ได้ 30 ครั้งที่บอกเนี่ยทีม Golden State Warriors ชนะถึง 29 นะครับแพ้แค่ 1 เท่านั้นเอง นี่คือสถิติที่ดีที่สุดครับของ Golden State Warriors ในส่วนของ Andrew Wiggins ครับที่ส่วนมากแล้วเนี่ยแฟนๆรวมไปถึงบรรดาสื่อต่างๆเนี่ยต่างก็โจมตีผลงานการเล่นของตัวเขาเอง แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าเป็นฤดูกาลที่เขามีการยิง field goal รวมไปถึงการยิง 3 คะแนนเนี่ยดีที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเองเลยนะครับการยิง 3 คะแนนเนี่ยอยู่ที่ 37.8% เกือบจะ 38% เลยเนี่ยนี่คือดีที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเอง ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยนะครับแต่ต้องยอมรับความจริงเลยว่าณเวลานี้เนี่ย Golden State Warriors ก็ต้องการผลงานของ Andrew Wiggins แบบนี้ครับเขาคือผู้ที่ทำแต้มเฉลี่ยนะครับอันดับ 2 เป็นรองแค่ Stephen Curry การแข่งขันใน Play-in การแข่งขันใน Play-off เนี่ยยังไงก็ต้องการเขาครับจบฤดูกาลแล้วค่อยไปว่ากัน ตอนนี้ความมั่นใจของ Golden State Warriors เนี่ยถือว่าสูงสุดมากๆนะครับเขาชนะทั้งทีมอันดับ 1 ทั้งทีมอันดับ 2 พอเข้าสู่ Play-in เนี่ยโอ้โหไม่ว่าจะเจอกับ LA Lakers หรือจะเจอกับทีมไหนก็ตามเนี่ยตอนนี้เริ่มหนาวๆกันแล้วนะครับเพราะว่า Golden State Warriors เนี่ยมาจริงๆครับ
เรายังคงอยู่กับคู่ที่มีผลกับอันดับนะคะ นั่นก็คือมินิซีรีส์เกมที่ 2 ระหว่าง Boston Celtics กับ Miami Heat เมื่อไม่มีเจเลนบราวน์ถึงแม้ว่าเจสันเททัมกับเคมเบอร์วอลเกอร์จะกดไปคนละ 30 กว่าแต้มมันก็ไม่พอจริงๆ สงสัยเนี่ยเททัมคงจะต้องทำอย่างที่แอดมินเอบอกนะคะ
จริงครับ
นั่นก็คือกดแบบ 40-50 แต้มต่อเกม ไม่อย่างนั้นโอกาสในการชนะเนี่ยยาก ในขณะที่ Miami Heat ค่ะพวกเขามีการกระจายการทำแต้มที่ดีกว่า มีอาวุธใช้งานเพียบ ไม่ใช่แค่จิมมี่บัตเลอร์หรือแบม อเดบโย พวกเขายังมีโกรันดราจิก ดันแคนโรบินสัน แล้วก็ไทเลอร์ฮีโร่ที่เข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆ ชัยชนะเมื่อวานทำให้ Miami Heat ในการันตีพื้นที่ใน Play-off เป็นที่เรียบร้อย
ครับ
ในขณะที่ Boston Celtics ค่ะ ตอนนี้ก็การันตีแค่พื้นที่ Play-in ส่วนจะอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่เนี่ยค่ะ3เกมที่เหลือเนี่ยจะเป็นคำตอบ ฤดูกาลนี้ค่ะ ถือเป็นฤดูกาลที่ผิดหวังจริงนะคะของแฟนๆ
จริงครับ
Boston Celtics
พอพูดถึงการลุ้นพื้นที่ Play-in นะครับเราไปต่อกันที่ Indiana Pacers ครับแม้ว่าพวกเขาเนี่ยนะครับมีปัญหาภายในกับโค้ชแล้วก็ผู้เล่นต่างๆก็ตามเนี่ยแต่ในเกมเมื่อวานครับที่เจอกับ Sixers เนี่ยพวกเขาทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะ All Star Domantas Sabonis ครับแล้วก็ Caris LeVert ทั้ง2คนเนี่ยพยายามต่อสู้ให้กับทีมนะครับแม้ว่าจะตามตลอดเลยครับในช่วง3 quarter แรกเนี่ยแต่มานำในช่วงท้ายปลาย quarter ที่3ครับหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ค่อยๆประคองเกมครับแล้วก็คุมเกมอยู่สามารถจัดการนะครับเอาชนะ Philadelphia 76ers ที่ไม่มีโจเอมบีดนะครับเมื่อวานโจเอมบีดเนี่ยไม่สบายนะครับแต่ไม่ได้เกี่ยวกับโควิด -19 ใดๆทั้งสิ้นเขารู้สึกไม่ค่อยดีครับยังไม่พร้อมทำการแข่งขันชัยชนะเมื่อวานของ Indiana Pacers เนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยการันตีนะครับพื้นที่ Play-in แต่จะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่เนี่ยเช่นเดียวกันครับต้องรออีก 2-3 เกมครับข้างหน้านี้เดี๋ยวก็จะรู้ครับว่าจะตกไปอยู่อันดับ 10 หรือเปล่าหรือจะขึ้นไปขยับไปอยู่อันดับ 8 อะไรแบบนี้ครับเดี๋ยวเรามารอติดตามชมกันครับ
เราไปดูความยอดเยี่ยมของ Memphis Grizzlies ค่ะ เมื่อวานเนี่ยเดินหน้าอัดใส่ Dallas Mavericks แบบเละเทะเกมเมื่อวานเนี่ยนะคะ ถือเป็นหนึ่งในเกมแย่ๆของลูกาดอนชิกที่เราไม่ค่อยจะเห็นบ่อยค่ะ
จริงครับ
เขายิงพลาดแล้วพลาดอีกรวมไปถึง turnover ถึง 5 ครั้ง โดนทั้งจามอแลนแล้วก็ดิลลอนบรูคค่ะ อัดทำแต้มใส่ทำให้ Memphis Grizzlies เนี่ยเอาชนะไปได้ และชัยชนะเมื่อวานทำให้ Memphis Grizzlies เนี่ยยังคงมีลุ้นในการกลับเข้าไปอยู่ในอันดับ 8 ค่ะ โดยเฉพาะนัดสุดท้ายที่พวกเขาเนี่ยจะต้องเดินทางไปเยือน Golden State Warriors นัดนั้นอาจจะเป็นการตัดสินอันดับ 8 ของพวกเขาเลยก็เป็นได้ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะแฟนๆของทั้งสองทีม
เราไปต่อกันที่อาการบาดเจ็บของผู้เล่นกันสักหน่อยนะครับในเกมเมื่อวานครับระหว่าง Memphis Grizzlies กับ Dallas Mavericks เนี่ยในช่วง quarter ที่2เนี่ย JJ Redick ตัวแม่นของทีม Dallas Mavericks ต้องออกจากการแข่งขันไปนะครับแล้วก็ไม่สามารถกลับมาทำการแข่งขันได้เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่บริเวณส้นเท้าขวาของเขาครับการบาดเจ็บส้นเท้าขวาในฤดูกาลนี้ของ JJ Redick เนี่ยทำให้ตัวของเขาเนี่ยไม่ได้ลงทำการแข่งขันหลายต่อหลายเกมเลยนะครับตั้งแต่ที่อยู่กับ New Orleans Pelicans ก่อนที่จะเทรดมาอยู่กับ Dallas Mavericks และล่าสุดเนี่ยทางทีมก็ประกาศแล้วนะครับว่าในฤดูกาลปกติที่เหลืออยู่เนี่ย JJ Redick จะไม่สามารถทำการแข่งขันได้จะยังไงก็ตามครับขอให้เขากลับมาได้นะครับในช่วง Play-off เพราะว่า JJ Redick เนี่ยถือว่าเป็นกุญแจสำคัญอีกหนึ่งคนนะครับจะผ่อนภาระในการเล่นเกมบุกของลูกาดอนชิได้หลาย play เลยครับโดยเฉพาะในการยิง 3 คะแนนวงนอกเขาต้องการเอา JJ Redick เนี่ยมาทดแทนนะครับในการที่พวกเขาเสียเซตเคอรี่ไปครับถ้าเกิดเขากลับมาทันเนี่ยนะครับสนุกแน่นอนครับสำหรับแฟนๆ Dallas Mavericks เราไปต่อที่ Miami Heat กันสักหน่อยครับอาการบาดเจ็บของ victor Oladipo หลายต่อหลายคนเนี่ยลืมไปแล้วนะครับว่า Miami Heat เนี่ยมี victor Oladipo อีกหนึ่งคนหลังจากจบเกมการแข่งขันเมื่อวานกับ Celtics เนี่ยสื่อก็ได้ถามโค้ชอีริกสโปสตาครับว่าในฤดูกาลนี้เนี่ย การบาดเจ็บของ victor oladipo จะเป็นยังไงเขาจะกลับมาทำการแข่งขันได้หรือเปล่าเอริกสโปสตาเมื่อวานเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรมากมายครับเขาบอกว่าเขายังไม่รู้เดี๋ยวต้องรออัปเดตกันอีกทีหลังจากที่มีการอัปเดตครับตื่นเช้ามาเนี่ยเห็นข่าวโครมโครมเลยครับบนโลกออนไลน์นั่นคือ
อืม
victor oladipo ต้องจบฤดูกาลแต่เพียงเท่านี้นะครับเนื่องจากตัวเขาเนี่ยมีการเส้นเอ็นฉีกครับบริเวณเหนือเข่าขวาเนี่ยครับเส้นเอ็นที่เดิมเลยครับข้างขวาเขาเคยบาดเจ็บหนักนะครับในช่วงปี 2019 ช่วงเดือนมกราคมปี 2019 ตอนนั้นนี่คือกระจุยเลยครับเส้นเอ็นกระจุยต้องผ่าตัดรักษาเป็นปีเลยนะครับกว่าจะกลับมาได้ก็คือช่วง
ค่ะ
bubble ผลงานของเขานี่ครับหลังจากที่กลับมาจากการบาดเจ็บเนี่ยไม่เหมือนเดิมครับก่อนหน้านี้ติดออลสตาร์ผลงานยอดเยี่ยมแต่พอเจอบาดเจ็บแบบนี้เนี่ยโอกาสที่จะกลับมามันยากมากๆนะครับและพอเขากลับมากำลังจะดีจะดีก็เจ็บอีกแล้วอย่างครั้งนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าตามข่าวเนี่ยจะบอกว่ามันเส้นเอ็นเนี่ยไม่ได้กระจุยนะครับแต่ฉีกขาดบางส่วนแต่ฉีกขาดบางส่วนเนี่ยก็ยังคงต้องผ่าตัดรักษาครับแล้วก็ไม่สามารถทำการแข่งขันได้ในฤดูกาลที่เหลืออยู่ถือว่าเป็นเรื่องที่เซ็งมากๆนะครับของเจ้าตัวและก็โดยเฉพาะทีมไมอามี่ฮีทเพราะเขาต้องการเอาตัว
ค่ะ อืม
victor oladipo เนี่ยเข้ามาเสริมโดยเฉพาะในช่วงเพลย์ออฟตัวของ victor oladipo อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับเขาเคยได้รับข้อเสนอนะครับจาก pacers เนี่ย4ปี 80 ล้านเหรียญย้ายมาอยู่กับฮิวสตันร็อกเก็ตก็ได้ข้อเสนออีกนะครับ2ปี
อือฮึ
45.2 ล้านเหรียญเจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธหมดเลยเพราะเขามั่นใจว่าตัวของเขาเนี่ยมีมูลค่ามากกว่านั้นเขาเดิมพันกับตัวเขาเองครับเขาจะสร้างผลงานที่เหลืออยู่ในฤดูกาลที่เหลืออยู่เนี่ยเพื่อที่เข้าสู่ช่วงปิดฤดูกาลเป็น
ค่ะ
free agent เนี่ยจะได้สัญญาที่มากขึ้นแต่สุดท้ายครับการเดิมพันครั้งนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับเขาแล้วครับว่าการบาดเจ็บเนี่ยเล่นงานเขาจริงๆ
อืม แย่เลยค่ะ
แย่เลยครับเรายังไม่รู้เลยนะครับว่าในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยที่เขาเป็น free agent เนี่ยจะได้รับสัญญาอย่างที่ก่อนหน้านี้เคยได้รับข้อเสนอหรือเปล่าเพราะว่าการบาดเจ็บแบบนี้เนี่ยครับหลายต่อหลายทีมก็คงไม่กล้าให้ข้อเสนอที่มันแพงมหาศาลอะไรแบบนั้นครับต้องทำใจแล้วล่ะครับเจ้าตัวจะเข้ารับการผ่าตัดนะครับที่นิวยอร์กกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญครับในภายในอาทิตย์นี้เนี่ยแหละครับแล้วเราจะทราบนะครับว่าเขาต้องใช้เวลาในการพักฟื้นแล้วจะกลับมาทำการแข่งขันได้เมื่อไหร่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามครับขอให้
อือฮึ
victor oladipo เนี่ยสามารถกลับมาทำการแข่งขันได้นะครับแล้วก็มีผลงานที่ดีพอฟังแบบนี้เนี่ยแฟนๆไมอามี่ฮีทอย่าเพิ่งกังวลนะครับอย่างที่แอดมินตูนพูดอาวุธของไมอามี่ฮีทเนี่ยเพียบจริงๆนะครับไม่ใช่มีแค่จิมมี่บัตเลอร์ไม่ใช่มีแค่แบม อเดบโย
ค่ะ
สองคนนี้เนี่ยคือตัวหลักแน่นอนแต่พวกเขายังมีโหทั้งวงนอกนะไม่ว่าจะเป็นดันแคนโรบินสันไทเลอร์ฮีโร่อย่างที่บอกเคนดริกนันอีก
อือฮึ
โกรันดราจิกอีกเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยเพียบพร้อมจริงๆถ้าเกิดทุกคนอยู่พร้อมๆเนี่ยไมอามี่ฮีทก็ยังคงน่ากลัวนะครับเขาคือทีมที่เข้าชิงนะครับใน NBA Finals ปีที่ผ่านมาเพื่อนๆอย่าลืมนี่คือม้ามืดพอเข้า
ค่ะ
Play-off เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่ไม่มีใครอยากเจอแน่นอนครับ
เราไปต่อที่ข่าวของ lebron james จากที่คาดว่าวันนี้เขาน่าจะลงทำการแข่งขันกับ Houston Rockets สุดท้ายเจ้าตัวตัดสินใจเบรกอีกเกมนึงค่ะ เอาให้อาการบาดเจ็บเนี่ยชัวร์ๆก่อน แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เขาพร้อมที่จะร่วมพิธีการเอาแบนเนอร์แชมป์ขึ้นคือหลังคาของ LA Lakers เช่นเดียวกับ
ครับ
Anthony Davis นะคะ ที่ก็ไม่ได้ลงทำการแข่งขันในวันนี้เช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากมีอาการเจ็บๆตึงๆ บริเวณโคนขาหนีบจากการแข่งขันเมื่อวาน ในส่วนของ lebron James เนี่ยเขาพลาดการลงสนามมาทั้งหมด 20 เกม ลงมา 2 เกมค่ะ ก็เบรกอีกและเกมนี้ก็เบรกเป็นเกมที่ 6 แล้วค่ะ หวังว่ากลับมาลงทำการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ จะไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆรบกวนอีกนะคะ ไม่งั้น LA Lakers จะแย่แน่ๆเลยค่ะ
เราไปต่อที่ข่าวการต่อสัญญานะครับของ dwane Casey โค้ชของ Detroit Pistons ต่อไปอีก 1 ปีครับตัวของ dwane Casey เนี่ยเข้ามาในสัญญานะครับ5ปีตั้งแต่ปี 2018 สัญญาของเขาจริงๆเนี่ยจะหมดลงหลังจากจบฤดูกาลปี 2023 แต่ทางผู้บริหารทีมครับทางเจ้าของทีมเนี่ยเห็นว่าเขาเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาผู้เล่นต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น rookie หรือจะเป็นผู้เล่นที่เข้ามาใหม่ อย่างเจอร์มี่แกรนต์เนี่ยในฤดูกาลนี้เจอร์มี่แกรนต์เนี่ยก็มีผลงานที่ดีที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเอง
อือฮึ
รวมไปถึง rookie draft อันดับที่ 19 นะครับซาดิกเบย์ครับนี่ก็ยิง 3 คะแนนได้ดีลุ้นติด All Rookie Team ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอย่างไอเซสจวตครับ
อือฮึ
draft อันดับที่ 16 ปีนี้เหมือนกันนี่ก็ผลงานดีอย่างต่อเนื่อง ทีมของพวกเขาเนี่ยครับอยู่ในกระบวนการสร้างทีมครับการที่ปูทางได้แบบนี้เนี่ยก็ถือว่า dwane casey เนี่ยเขาทำหน้าที่ทำบทบาทการเป็นโค้ชของเขาได้เป็นอย่างดีแล้วล่ะครับสัญญาในปัจจุบันนี้นะครับยังเหลืออีก 2 ปีอย่างที่บอกและต่อไปอีก 1 ปีเนี่ยเท่ากับสัญญาของเขาจะหมดลงนะครับหลังจากจบฤดูกาลปี 2024 อยู่กับทีมไปยาวๆเลยครับทางทีมให้โอกาสครับตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มต้นมาแล้วให้โอกาสสร้างต่อไปครับเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่า dwane Casey เนี่ยจะทำให้ Detroit Pistons เนี่ยดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน ย้อนกลับไปเนี่ยนะครับ dwane Casey เขาคืออดีตโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับในปี 2018 ก่อนที่จะโดน Raptors เนี่ยไล่ออกมา แล้วก็ย้ายมาอยู่กับ Detroit Pistons หลังจากจบฤดูกาลนี้เนี่ยเพื่อนๆจับตาโค้ชหลายต่อหลายคนได้เลยครับน่าจะมีข่าวโดนไล่ออกข่าวเปลี่ยนตัวโค้ชกันมากมาย แว่วๆมาหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างลุควอตันเทอร์รี่สตอตอย่างเงี้ยของ Portland Trail Blazers หรือจะเป็นไมค์บูเดนโฮเซอร์ของ Milwaukee Bucks ถ้าเกิดทั้งสองคนเนี่ยทำผลงานของทีมในเพลย์ออฟไม่ดีเนี่ยจบฤดูกาลก็อาจจะหลุดได้เหมือนกันครับและอีกหนึ่งคนครับนั่นคือเนทบิยอเกรนครับของ Pacers ที่มีปัญหากับผู้เล่นและก็ผู้บริหารของทีมครับเหล่านี้เนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยน่าจะเป็นลุควอตันเนี่ยครับเพราะว่า Sacramento Kings ในช่วง
ค่ะ
2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยผลงานของเขาเนี่ยไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเลยครับการพัฒนาผู้เล่นวัฒนธรรมในองค์กรต่างๆครับเหล่านี้เรามาจับตาดูกันครับในช่วงปิดฤดูกาลที่จะถึงนี้
อืม
ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเราสองคนจะมารายงานให้ทุกคนทราบเองครับ
และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ใกล้เข้าสู่การแข่งขัน Play In และ Play Off เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับ
จริงครับ
NBA ค่ะ ต้อง subscribe ไว้เลยนะคะ ที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดค่ะ นึกถึง NBA นึกถึง NBA Mania นะคะ วันนี้พวกเราสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ